ปิดหน้ายางแล้วนะทุกคน มาครับ มาเก็บลิ้นยางไปทำความสะอาดกันครับผม ครับ ลิ้นยางสกปรก ใช้ได้เลยครับผม ครับ เก็บไปทำความสะอาดกันครับผม ตอนนี้ก็ เก็บลิ้นยางมา หมดเรียบร้อยครับผม มาครับเรา มาทดลองทำความสะอาด ลิ้นยางด้วยการ เผาไฟครับผมโดยการเผาไฟดูครับผม ว่า มันจะออกดีหรือเปล่านะครับ ครับลิ้นยาง สกปรกใช้ได้เลยครับผม มาครับ มาทดลอง เผาไฟดูครับผม ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ครับ ลองเผาดูสัก 3 4 5 ลิ้นดูครับ ใช้ได้เลยครับผม อย่าไฟไหม้ ไม่ดีเลยครับ ไม่ยาง อาจจะรอให้ ไฟไหม้จน ยางไหม้ออกจากลิ้นยางให้หมดครับ เราจะลองมาเขี่ยดูครับ เราจะลองมาเขี่ยกันดู ว่าจะสะอาดดีหรือเปล่าครับผม ไฟ ไหม้ลิ้นยางอย่างครับ โอ้โหควันดำปึ๊ดปือเลยครับผม ลิ้นยางไหล ก็น่าจะสะอาดอยู่ครับดูแล้ว ครับลิ้นนี้ดูครับดูลิ้นนี้ครับผม ลิ้นนี้ครับ ไฟไหม้ออกหมดแล้วครับผม นะครับ เขี่ยมาไว้ก่อนครับผม ขอปล่อยให้มันเย็นครับ นี่ก็ไหม้หมดแล้วครับผม ดูจากลักษณะแล้วก็ น่าจะสะอาดอยู่ครับ แต่ว่าสภาพเนี่ย ดำปิดปื้อเลยครับผมดำ ลิ้นนี้ครับ ไหม้หมดแล้วครับผม เขี่ยมาไว้ก่อนครับ ก็ใช้เวลา ไม่นานครับแต่ละลิ้น สภาพก็ดำปื้ดปื้อครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะยังร้อนอยู่ครับผม สภาพ ก็ไม่ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้เย็นครับเดี๋ยว มาครับ มาลองทำความสะอาดลิ้นยางด้วยการเผาครับผม ตอนนี้ก็ เผาลิ้นยาง เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย สภาพก็ ไม่ดำปึ๊ดปื้อครับผม ก็มี 2-3 ชิ้นครับลองเขี่ยออกมาทำความสะอาดดู อันนี้ก็ยังดำครับ อันนี้ก็เขี่ยออกมาทำความสะอาดโดย เอาน้ำมาล้างครับขัดนิดสักหน่อยครับผม สภาพก็จะประมาณนี้ครับ เผาไฟเสร็จก็เอามาล้างน้ำครับผม นะครับ ก็ถือว่า ดีกว่าลิ้นเก่าครับ ดีกว่าลิ้นเก่าที่ยังไม่ทำความสะอาดครับผม อาจจะดำ หน่อยๆครับผมแต่ก็ ถือว่าโอเคครับ ถ้าจะให้ดีก็ นี่สกอตไบรท์ขัดก็น่าจะสวยครับผมแต่อันนี้ล้างน้ำ ก็ขัดด้วยมือด้วยผ้าครับก็ออกจากประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือลิ้นยางที่เผาแล้วก็ ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็มีตัว ดำตัวสะอาดบ้างตัวดำบ้างครับประปราย แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม สำหรับ การทำความสะอาดด้วยการเผาครับผม ครับ นี่ก็ล้างเช็ดเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคนะครับ ใครอยากทดลองทำก็ทำตามได้เลยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับวิธีการทดลอง ทำความสะอาด ลิ้นยางโดยวิธีการเผาไฟครับผม ครับ ได้ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิดีโอไว้ด้วยนะครับผม ครับ ช่องมือใหม่เกษตรสวนยางครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ